สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้เราอยู่ในช่อง Aama Review V1 นะคะ ด้วยเกม Money Train 2 วันนี้ทุนมาที่ 5,000 เช่นเดิมนะคะ ปรับ bet ไปที่ทุนเยอะก็จะเล่นเยอะที่ bet 20จ้ะ แต่วันนี้จะมาขอเล่น bet 20 ด้วยการไม่ซื้อฟรีนะคะ ขอ auto ไปเลยที่ 25 รอบ เอามาดูกันนะคะว่า Money Train 2 วันนี้จะเป็นยังไง รอบที่แล้วเราเล่นทั้งรวมซื้อทั้งไม่ซื้อนะคะ แต่รอบนี้จะไม่ขอซื้อด้วย bet 20 บาท ขอหมุนไปเรื่อยๆ ดูซิในการไม่ซื้อ free spin จะเป็นยังไงนะทุกคนนะ อะยังไงต่อ 25 รอบ โอ้โห ตัวโบนัสไม่เข้า บวก8 บาท โอเค กดเองแล้วกัน ออโต้25 รอบ ไม่ผ่าน รอบนี้บวกไป60เอามาเล่นให้ดูนะคะว่า bet 20 ในการไม่ซื้อฟรีจะเป็นยังไงเด้อรอบนี้ว่าไงทุกคน บวก80ค่ะ โบนัสมาทีละตัวนะทุกคน 2 ตัวแล้ว ตัวที่3จะมาให้เราหรือเปล่า re spin ค่ะ re spin คูณ5นะคะ บวกไปเท่าไหร่ บวกไป56คูณ5รูด bet 20 big win ที่336 บาทค่ะ โอเค เขาเรียกอะไร บวกไป28วายมาช่วยนะคะ ไอหัวกะโหลกนะคะ รูปไอหัวกะโหลกนะคะ วาย2ตัว โอ้ย ไม่คูณไม่บวกหาอะไรเลยนะรอบนี้ รอบนี้จะเกลือเลือก จะเกลือเลือกทุย <laughs> จะเกลือเรียกพี่หรือเปล่า เรียกพี่นะคะ โบนัสอีกไหม ไม่ได้โบนัสแต่ได้ re spin ค่ะ ถ้าได้โบนัสอุ้ยรอบนี้คูณ2เอง คูณ2ไปได้ที่60 บาท อุ้ย150เหรอ โอ้ แรกคิดว่าได้แค่60นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง Aama Review V1 กันด้วยนะคะ โอ้โห Y3 Y4 บวกไปที่เท่าไหร่รอบนี้136 บาท โบนัสตัวเดียว ตัวเดียวอีกแล้ว ยังไงทุกคน เบ็ด20นะ บวกไป ที่36โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอพอเพียงเท่านี้ดูแล้วนะคะ เบ็ด20ก็แห้วไปนะ เกลือทั้ง <laughs> คลิปนะคะพูดง่ายๆเลย ไม่ซื้อฟรีไม่มีประโยชน์เลยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วย หรือใครอยากเล่นเกม Money Train 2 แบบนี้นะคะ ลิงก์ที่ปักหมุดในคอมเมนต์นะคะ กดลิงก์มาได้เลย รับนี้ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ